คุณบิวคะขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
บ้านคุณฟ้านี่น่ารักจังเลยนะครับ กระทัดรัดดีจัง
ขอบคุณมากนะคะ คุณบิวอยากเข้าไปดูไหมล่ะคะ อ่าเผื่อว่าเป็นแบบบ้านที่คุณบิวอยากได้นะคะฟ้าจะได้หาแบบที่คล้ายๆกันให้ ถ้ามีเวลา ก็เชิญนะคะ ฟ้าจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
คุณฟ้าครับ
ลอยมาทำไม เพื่อนฟ้าเองค่ะ
ครับ วันนี้คงไม่สะดวกจริงๆนะครับผมมีธุระอยู่แล้วผมขอตัวก่อนแล้วกันคุณฟ้า
ไม่เป็นไรค่ะไว้โอกาสหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฟ้าครับคิดคุณฟ้า ผู้ชายคนเมื่อกี้ใครเหรอครับ บอกมาสิครับ คุณเป็นของผมแล้วนะ ผมมีสิทธิ์รู้ว่าใครไม่อยู่กับคุณบ้างอะ
<laughs> นี่ โถเด็กน้อยเอ้ย แค่เธอมีอะไรกับฉันไม่กี่ครั้งเนี่ย เธอคิดแล้วเหรอ ว่าเธอจะเป็นเจ้าของฉันได้ ฮะ เธอจะเป็นเจ้าของฉันได้ยังไงในเมื่อเธอมีคุณทองอยู่ทั้งคนหนึ่ง
อะไรนะครับ
<laughs> เปล่าหรอกฉันหมายความว่าคุณทองอ่ะเขามีหลานชายอยู่แค่คนเดียวเขาคงไม่ปล่อยให้เธอมายุ่งกับฉันหรอกนะ ใช่ไหมล่ะ
มันก็จริงของคุณ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้คุณกับผม เราเป็นอะไรกันเหรอครับ
เป็นอะไรกันอย่างนั้นเหรอ Friend with benefit ไงล่ะ คบกันเพื่อสนุก แต่ไม่ต้องผูกพัน ถ้าเธอไม่ก้าวก่ายเรื่องของฉันเนี่ย ฉันก็ไม่ยุ่งเรื่องของเธอ โอเคปะ นี่ ถ้านายโอเคนะ ก็ขึ้นไปสนุกข้างบน แต่ถ้าไม่โอเคเนี่ย ก็ล็อกบ้านให้ด้วยแล้วกันนะ
ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรม อยู่ในลมมันมืดดำ